สวัสดีจ้าทุกคน โดนแล้วเนาะที่ชลิสาบ่ได้มาลงคลิปยาวเลยเนาะ คลิปนี้ชลิสาสิมาเว้าเรื่องดราม่าในที่ทำงานที่ชลิสาเจออยู่ตอนนี้ให้ทุกคนฟังเนาะจ้ะเนาะ มื้อวานนี่เนาะ อันชลิสา ถูก supervisor เอิ้นไปหาเนาะเอิ้นไปหา กะมันมันก็บ่แม่นเกี่ยวกับเรื่องงานดอกทุกคน ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานนะ บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ เกี่ยวกับว่า บอกชลิสาว่าเนาะ อ่าว่าอย่าไปคุยกับ อ่า leading hand คนนี้เนาะผู้ชายคนนี้นะ มีหยังก็อย่าไปเว้าสู่เขาฟัง อิหยังประมาณนี้นะเพราะว่าผู้ชายคนนี้น่ะ เขาเป็นคนแบบเจ้าเล่ห์ เล่ห์เหลี่ยมแบบ เอาง่ายๆเนาะ แปลเป็นภาษาบ้านเราเนาะ ตอแหลน่ะ เออ เขาเขาเป็นผู้ชายตอแหล เขามัก แบบเอาเรื่องที่เธอหรือว่าผู้ใดเว้าก็ช่าง เรื่องหยังก็ตามที่มีคนไปเว้าให้ให้ เขาฟังหรือว่าเรื่องใดก็ช่างที่เขารู้นะ เขาสิเอาไปเว้าต่อ ประมาณว่า ถ้าผู้ชายคนนี้รู้โลกรู้นะเออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ข้อยก็งงข้อยก็แนมเบิ่งหน้าเนาะข้อยก็ว่าข้อยเว้าเรื่องอิหยังให้เขาฟังเหรอจั่งซี้นะ ข้อยคิดนะว่าข้อยเว้าเรื่องอิหยังให้ให้ leading hand ฟังจั่งซี้นะ supervisor คือมาว่าให้ข้อยแบบนี้หั้นนะ บัดนี้ฝ่ายฝ่าย leading hand เดะ บัดนี้นี่ ก็บอกข้อยทุกมื้อว่า บ่ให้ข้อยไปคุยกับ อ่า ผู้หญิงที่เป็นอ่า คนเก่าเนาะเขาเฮ็ดงานมาโดนแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีน่ะ เป็นคนมาเลเซียน่ะก็มีหยังก็อย่าไปเว้าให้เขาฟังหลายเด้อ เดี๋ยวเขาสิเอาไปให้ supervisor อะเว้าให้ supervisor น่ะฟัง เล่นแร่แปรธาตุอะนะทุกคนมันก็เลยเป็นสองฝั่งอะแหมเข้าใจชลิสาเว้าบ่ เป็นสองฝั่งว่า supervisor ก็บ่อยากให้คบกับ leading hand leading hand ก็บ่อยากให้ไปคบกับ อ่า คนเก่าป้ามาเลเซียนั่น เพราะว่าเขาเป็น พวกเดียวกันกับ supervisor หั้นนะเออ ข้อยก็ว่าข้อยบ่ได้เว้าเรื่องอิหยังมากมายให้ อ่า จั่งจั่งเรื่องที่ข้อยเว้ากับ leading hand จั่งซี้ข้อยก็บ่เคยเอาไปเว้าให้ป้ามาเลเซียฟังเดะ ข้อยบ่เคยเอาไปเว้าได้ว่าตุข้อยเว้าพื้นหรือว่าเว้าเรื่องอิหยังก็แล้วแต่สัพเพเหระหรือว่าเว้าเรื่องว่า เออ supervisor นี่ลำเอียงเนาะ ดูแลตั้งแต่คนอินเดียเนาะคนอื่นบ่ดูแลเลย ผู้หญิงอินเดียคนนั้นน่ะ ได้เฮ็ดงานแบบสบายๆแต่ว่าตัวของ ฉันเองอะหมายถึงตัวชลิสาเองเนี่ย เฮ็ดงานแบบได้เฮ็ดงานหนักตลอดเลยเนาะข้อยก็แค่ไปบ่นกับ leading hand ซื่อๆข้อยบ่เคยไปเว้าเรื่อง ที่มันแบบ เสียหายน่ะ บัดนี้ข้อยก็เว้าจบแค่กับ leading hand ข่อยก็มั่นใจว่า leading hand นี่บ่ไปเว้าให้ supervisor ฟังแน่นอน เพราะว่าเขาบ่แม่นพวกเดียวกันจั่งซี้นะ บัดเวลาที่ข่อยไปเว้ากับป้ามาเลเซียข่อยก็เว้าเรื่องเดียวกันนี่ล่ะ ข่อยก็เว้าเรื่องเรื่องที่ว่า supervisor เนี่ยลำเอียง ลำเอียง แบบนั่งคุยกันกับพวกอ่าอินเดียนะ ผู้หญิงอินเดียกับผู้หญิงฟิจีนะ เป็น เที่ยละครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำล่ะ แล้วก็บ่พากันเฮ็ดงาน แล้วก็มาต่อว่าฉันว่าฉันน่ะเฮ็ดงานเร็ว จั่งซั้นจั่งซี้ ข่อยก็แค่ข่อยก็แค่ไปเว้าข่อยก็บ่เคยเว้าเรื่อง leading hand ทางนี้ให้เขาฟังเดะข่อยก็เว้าเรื่องของ supervisor แหละล่ะให้ป้ามาเลเซียฟังนั่น ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า เรื่องที่ข่อยไปเว้าให้ซุเรื่องที่ข่อยไปเว้าให้ป้ามาเลเซียฟังมันเป็นเรื่องของ supervisor แม่นบ่ ก็บ่สมควรที่สิไปเว้าให้ leading hand เพราะว่าข่อยเว้าให้ป้ามาเลเซียฟัง ป้ามาเลเซียก็เป็นหมู่กันกับ supervisor เลย ถ้าสิเว้าว่าคนที่ แบบเอาเรื่องไปเว้าต่อก็น่าสิเป็นป้ามาเลเซียบ่แม่น leading hand แม่นบ่และที่สำคัญ <coughs> ที่สำคัญมันก็เป็นสิทธิ์ของข่อยที่ข่อยข่อยบ่ได้ผิดกันน่ะแหม ข่อยบ่ได้ผิดกันกับ supervisor แล้วข่อยก็บ่ได้ผิดกันกับ leading hand ข่อยบ่ได้ผิดกันกับสองฝั่ง ข่อยก็สามารถที่สิเว้ากับ leading hand ก็ได้ หรือว่า supervisor ก็ได้ ซึ่งมันบ่แม่นเรื่องผิด บ่แล้วก็แล้วก็บ่ต้องมาสมควรแบบมาบอกข่อยนั่นแหมว่าเว้านำผู้นี้บ่เว้านำผู้นี้เธอต้องบ่เว้าเพราะว่าฉันบ่เว้า ฉันเกลียดเขาฉันซังเขาเธอก็ต้องบ่เว้า ซึ่งมันบ่แม่นน่ะทุกคน ซึ่งมันบ่แม่นแม่นบ่ เจ้ามีสิทธิ์ที่สิซังผู้ใดก็ได้บนโลกใบนี้แต่ว่าเจ้าบ่มีสิทธิ์ที่สิไป บอกให้คนอื่นนี่ที่เขาบ่รู้เรื่องนี่ซังคนคนนั้นนำเจ้าบ่แม่นบ่หรือจั่งใด แม่นบ่ ข่อยบ่รู้นะเออ ข่อยก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่ข่อยสิไปเว้ากับถามหยังหรือว่า เว้าเรื่องทั่วๆไปกับ leading hand จั่งซี้ข่อยก็บ่กล้าไปเวลาที่เขาย่างมาเว้านำข่อยข่อยก็ ข่อยก็รู้สึกอึดอัดแหมข่อยรู้สึกอึดอัดแรงตอนนี้ ข่อยทำตัวบ่ถูกอะนะ คันข่อยสิเว้านำ leading hand ปึ๊บ คัน supervisor ย่างมาเห็น อ้าวก็บ่หาว่าฉันนี่ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกเลยจั่งซี้นะทุกคน ตอนที่แรกข่อยก็บ่รู้ดอกว่าทำไมถึงมาเว้าแบบนี้กับข่อยข่อยบ่รู้ บัดนี้ข่อยก็เลยมาจับต้นชนปลายเนาะว่าเอ้า ข่อยก็เว้ากับ leading hand มาแต่ใดตั้งแต่เริ่มงานข่อยก็เห็น leading hand เลย เพราะว่า supervisor จักไปทางใดเขาว่าไปลาพักร้อนข่อยก็ทำงานนำ leading hand นี่มาประมาณ สองอาทิตย์คลิปนี้ยาวจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะมันเป็นดราม่า บัดที่นี่อั่น พอตั้งแต่กลับมาแล้ว <coughs> กลับมาแล้ว จังข่อยจังเห็นข่อยจังฮู้เพราะว่าคนที่สอนงานข่อยที่แรกน่ะเป็น leading hand บัดนี้ข่อยมาจับจับประเด็นได้ว่า เป็นหยังเขาจังเว้าแบบนี้ข่อยฮู้แล้ว สืบเนื่องมาจากวันจันทร์เนาะทุกคนเนาะวันจันทร์ วันจันทร์ข่อยก็บ่รู้ว่ามันเกิดหยังขึ้นข่อยบ่เคยรู้ดอกเพราะว่าเขาบ่เคยมี meeting อิหยังก็แล้วแต่เขาสิ meeting ตั้งแต่ซุมหัวหน้าเขาบ่ meeting กับซุมพนักงานทั่วไปแบบแบบเฮานี่แหมเขาบ่ meeting เด้เฮาก็รอฟังคำสั่งอย่างเดียวเลยโอ๊ยปวดแขนมันบ่มีขากล้องบัดนี้นี่อั่นมันข่อยก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น manager อีกคนนึงน่ะ ที่เป็นพวกเดียวกันกับ leading hand ออกมาจากในออฟฟิศทุกเที่ยนี่เขาสิบ่เคยออกมาย่างเลาะเลย เขาบ่สนใจ เพราะว่ามันมี supervisor ที่ที่ดูแลอยู่ในไลน์การผลิตแม่นบ่วันจันทร์เขามาย่างเลาะ เขามาย่างเลาะคนงานนั่นแหละว่าผู้ใดมาแน่บ่มาแน่ ผู้ใดมาสายบ่มาสายข่อยก็บ่รู้ว่าผู้ใดเอาไปบอกว่าผู้หญิงอินเดียนี่มาสายทุกมื้อข่อยก็บ่รู้เพราะว่ามันบ่ออกจากปากข่อยแน่นอนข่อยบ่เคยเว้ากับ manager อย่างเก่งก็เว้าแค่ว่า Good morning ส่ำนั้นล่ะ จบข่อยบ่เคยเว้านอกเหนือจากนั้นบัดตานี้สักพักหนึ่งจากที่ manager มาย่างเลาะแล้ว สักพักหนึ่งข่อยได้รับโทรศัพท์จากเอเจนซี่ข่อยได้รับโทรศัพท์จากเอเจนซี่เอเจนซี่โทรมาถามข่อยว่ามื้อนี้เธอมาทำงานบ่ชลิสาข่อยก็เลยว่าตอนนี้ข่อยก็ทำงานอยู่ มีหยังเหรอข่อยก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้นางอันจุอันนางเอเจนซี่ก็เลยว่าบ่มีหยังบ่มีหยังแค่อั่นโทรมาหาโทรมาอั่นถามซื่อๆว่ามาทำงานบ่เออ เพราะว่าคันข่อยบ่มาทำงานนี่ข่อยต้องส่งข้อความบอกเขาแม่นบ่ว่าเออมื้ออื่นฉันบ่มาหรือว่ามื้อนี้ยามมื้อเช้าน่ะส่งมาฉันบ่มาทำงานเด้อมื้อนี้ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ธุระนั่นนี่เฮาก็ต้องบอกเอเจนซี่บัดตานี้ข่อยก็งงว่าเอ้าเอเจนซี่คือโทรมา เพราะว่าปกติคันเฮามีเหตุการณ์ที่ว่าบ่มาทำงานเฮาต้องโทรบอกเขาแม่นบ่ในเมื่อเฮาบ่ได้โทรบอกเขาสิโทรมาเช็กเฮาเฮ็ดหยังเขาโทรมาเช็กว่า ประมาณว่า manager น่ะมาไปเว้าโทรบอกเอเจนซี่ว่า อันคนของคุณน่ะบ่มาเฮ็ดงานผู้หนึ่งเด้อเป็นผู้หญิง แต่ว่าบ่บอกชื่อเอเจนซี่ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นไผก็เลยโทรเช็กว่าผู้ใดมาบ่มาจั่งซี้แค่ข่อยกับผู้หญิงคนนั้นสองคนแล้วข่อยคิดว่า ถ้าโทรมาเช็กข่อยว่ามาก็แสดงว่าอีกเป็นคนหนึ่งบ่มาแม่นบ่ข่อยก็บ่รู้ว่าโทรหาเขาหรือเปล่าหรือว่าโทรแค่ถามข่อยผู้เดียวบัดนี้พอตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ตอนนี้เรื่องที่ว่าผู้หญิงอินเดียนั้นมาสายน่ะรู้ไปทั้งออฟฟิศแล้ว เอช อาร์ ฮู้แล้วฝ่ายบุคคลฮู้แล้วบ้านมื้อวานนี้วันอังคารนางบ่มาเฮ็ดงานข่อยก็บ่รู้ว่าผู้ใดเอาไปซ้ออีกข่อยก็บ่รู้ บาดนี้นี่ แจ็คพอตมันมา มาอันมามาอัน ข่อยโดนแจ็คพอตว่าข่อยนี่ ไปเว้าอีหยังให้ leading hand ฟังหลายเกินไป เขาเอาไปเว้าต่อ ข่อยก็งงข่อยเอาไปเว้าอีหยังคันเป็นเป็นเรื่องนางคนนี้มาสายข่อยบ่เคยไปเว้าแล้วมื้อวานนี้เรื่องที่นางบ่มาทำงานข่อยก็บ่เคยเอาไปเว้า ทุกคนมีตาตาบ่ได้บอด ตาของทุกคนไม่ได้บอด ทุกคนเห็นเบิดว่านางบ่มาเฮ็ดงาน บัดคนของเจ้าของ เพราะว่า supervisor นี่เป็นอินเดีย ผู้หญิงคนนี้เป็นอินเดีย เหตุการณ์เกิดขึ้นออฟฟิศฮู้ manager ฮู้ข่อยเป็นคนผิดเหรอ ข่อยว่ามัน มันบ่แม่นประเด็น เพราะว่าข่อยบ่ได้ไปยุ่งอยู่แล้ว มันบ่แม่นเรื่องของข่อยเรื่องหยังข่อยสิไปยุ่งนะ ข่อยยุ่งทำไม เขาสิมาก็เป็นเรื่องของเขา เขาบ่มาก็เป็นเรื่องของเขา เขานั่งคุยกันเป็นชั่วโมงกับ supervisor ในหน้างานน่ะ ข่อยก็เฮ็ดงานงอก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 ของข่อยไปข่อยบ่เคยไปต่อว่าเขา ฮอดมื้อมาข่อยกลายเป็นคนผิดว่า เธอนั่นเฮ็ดงานเกินหน้าเกินตา เธอคือว่าเฮ็ดแบบช้าๆเธอสิฟ้าวไปหยัง เขาเฮ็ดช้าได้เพราะว่าหยังเขาเป็นคนของ supervisor แล้วก็ supervisor เป็นคนนั่งคุยกับเขา เว้าเรื่องซัมปะปีนั่นล่ะที่เขาอยากเว้านั่นล่ะ ข่อยก็บ่เคยไปออกเอาไปเว้าในออฟฟิศหรือว่าเอาไปฟ้อง manager อีหยังข่อยบ่เคยไปเว้าทุกคนเห็นน่ะ บัดบัก leading hand มันก็เห็นคือกันน่ะ ปากมันมีมันบ่ตามันมี มันก็เว้าเป็นแหมมันบ่มีแต่ข่อยเว้าเป็นผู้เดียวแหมข่อยซูนแหมทุกคนว่าคือโทษข่อยข่อยบ่รู้เรื่อง ว่าผู้ใดเอาไปเว้าหรือบ่เอาไปเว้าข่อยบ่รู้เรื่อง มันบ่แม่นเรื่องของข่อย ข่อยบ่สนอยู่แล้วตราบใดที่โรงงานจ่ายเงินเขาว่าเขามาสายเออก็รับเขาก็ให้เขาทำงานต่อก็เป็นเรื่องของโรงงานน่ะ supervisor บ่อยากบ่อยากรายงานไปที่ออฟฟิศ อยากเอาเขาทำอยู่นี่ เพราะว่าเป็นคนอินเดียคือกัน มันก็เป็นเรื่องของ supervisor มันบ่แม่นเรื่องของข่อย ข่อยบ่มีสิทธิ์ข่อยก็แค่เป็นพนักงานกิน กินเงินรายวันรายชั่วโมงซื่อๆมันบ่ได้เกี่ยวกับข่อยเลยข่อยก็งงมากเลย ว่าข่อยเป็นคน เอาไปซ้อไปเว้าหรือเปล่าเฮ็ดให้เขาเป็นแบบนี้ แล้วก็ห้ามบ่ให้ข่อยไปเว้าห้ามบ่ให้ข่อยไปนี่ ข่อยบ่มีอิสระทางความคิดเลยเหรอข่อยมันเป็นเด็กอนุบาลเหรอตอนนี้ข่อยกำลังอยู่ในโรงเรียนประถมหรือว่าโรงเรียนอนุบาล เฒ่าจนป่านนี้แล้ว ก็ต้องมานั่ง เห็นอีหยังที่มันคือจั่งตอนเจ้าของเป็นเด็กน้อยแหม เออ อันนี้พวกมึง อันนี้พวกกู จั่งซี้มันก็บ่ไหวทุกคนดราม่าแบบนี้ข่อยก็ ข่อยเมื่อยน่ะปานว่าข่อยไปรบในสงครามเอาโลดเดะตอนนี้ โอ้ย